ระเบิดง่ายๆหรอกไอ้ตัวนี้ โทรศัพท์กู
อันนี้ได้กี่โวลต์อาจารย์ตีตัวนะ
ตีตัวนี้ได้แค่ห้าสิบ
เมื่อกี้สามสามมันไม่ไหน
ก็สามสามกูถึงรีบเอาออกก่อนไง อ่ะ ถ่ายตัวเนี้ยถ่ายประมาณว่าที่ supply สี่โวลต์แล้วก็ถ่ายที่วงจรแล้วก็ถ่ายที่แรงดันแล้วก็ถ่ายที่ output
เอายัง
ถ่ายทั่วๆไปอะ
เล่นเยอะนักไอเวนในกล้อง
เอาผลงานไว้มั่งกูอะ
เฮ้ยเครื่องบินเข้าไปไม่ได้
ต้องยิงเป็นชุดเลย
อ่ะเปิด อย่าเกินนะ วัด output ไม่โดน โดนอยู่
ยังเป็นมิลลิโวลต์อยู่เลย
อ่ะไปค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเอ้ยไอ้ฝั่งนู้นก่อนขึ้นไปขึ้นไป
ยังยังไม่ถึงสี่โวลต์เลย ยังไม่ถึงสี่โวลต์เลย
ทำไมมันสว่างวะ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกหกโวลต์ละ เจ็ดโวลต์
อ๋อง
กล้องมาดูที่ตรงนี้มันก็ได้ดูที่หลอดแล้วก็ดูที่ output
อุ้ยอันนี้หกสิบเฟรมเนี่ย
อยู่แล้ว
อ่าสิบ
จะลองหลุดมือนะ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกสิบเอ็ดพอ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 สิบเอ็ดอ่าแล้วก็ไปที่ supply
หลุดมือได้ว่าโวลต์โวลต์เด้งเงี้ยป๊อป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 ขึ้นมาเลย
สี่โวลต์
supply สี่โวลต์
โฟกัสด้วยเพื่อน
สี่โวลต์อ่ามาที่มิเตอร์
จานนี้ประจุมันเยอะใช่ไหม
ใช่
ห้าสิบ
สิบสองโวลต์
ห้ากี่กี่ไมโครนะ
ดู output
ไม่รู้
กี่ฟันละ
หลอดไปที่วงจร
คูลานคูลาน
Boost Converter
เด็ดโด เอาวะ
อ่าโอเค
มาลืมกดถ่ายครับ
สรุปเลื่อนตั้งแต่แรกไม่ได้กดถ่าย
ใหญ่ อย่างเงี้ยเลย
อ่ารถที่เหลือโวลต์เดียว
เสร็จแล้วยุ้ย
เนี่ยกูอยากถ่ายตอนเนี้ย กูอยากถ่ายตอนที่มันบู๊
สี่สิบเอ็ด
เอา
สอง
พอก่อน
สาม
เอาอีกคลิป
ไม่ให้เท่าไหร่อ่ะ
มันก็ตกใจตลอดก็เพิ่งจะสี่สิบเอง
ต้องจัด
อ่ะคราวนี้